เรื่องจริงผ่านจอ
วันนี้คุณมากิชิมาจะพาไปที่เกาะแห่งหนึ่งครับ เขาว่ากันว่าเกาะนี้มีความสวยงาม แล้วก็มีนางเงือก ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานอาศัยอยู่จริง นางเงือกที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมในเรื่องจริงต่างแดนตะลุย Okinawa ครับ
เหมือนนางเงือกไหมคะ
เรื่องจริงต่างแดน Okinawa special
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เราฝันไปหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมขาเมื่อกี้กลายเป็นหาง <laughs> คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมากิก็อยู่ที่เกาะนะคะแล้วก็ยืมหางนางเงือกมาใส่นะคะที่นี่นะคะนอกจากเราจะได้ไปว่ายน้ำกับเจ้ากระเบนยักษ์และก็เต่าทะเลแล้วนะคะเขายังมีชุดนางเงือกนะคะให้ยืมมาถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ <laughs> เหมือนนางเงือกไหมคะ <laughs> โอ้น่ารักมากเลยค่ะ มีสีชมพูกับสีฟ้าเอาสีไหนดีนะ มาขีเลือกสีนี้ดีกว่าค่ะ มีสีฟ้าน่าจะเหมาะกับทะเลดี เป็นไงคะน่ารักไหมคะ <laughs> น่ารักไหม จะได้แต่งตัวเป็นเงือกแล้ว คุณผู้ชมคะนอกจากจะมีเจ้าหางนางเงือกแล้วนะคะที่นี่นะคะยังมีของน่ารักน่ารักนะคะทั้งแว่นตาดอกไม้ใส่บนหัวนะคะหรือว่าหอยนะคะที่ให้เอามาทาบกับหน้าอกอ่ะสามารถยืมได้ด้วยค่ะ
เกาะอิชิงากิจะมีหมู่เกาะเล็กๆแยกย่อยไปอีกที่คุณมากิจะพาพวกเราไปก็คือเกาะมาโบโรชิครับ
ว้าวคุณผู้ชมสวยมากๆเลยค่ะ เกาะมาโบโรชิค่ะ สวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ว้าวเมจิคิเลน้ำใสมากเลยค่ะเป็นสีฟ้าด้วย เขาว่ากันว่านะคะถ้าหาดนี้นะคะเวลาน้ำแห้งแล้วนะคะก็จะเห็นหาดเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์ค่ะ เมื่อกี้อยากเห็นจังเลยค่ะ ว้าว <laughs> ทะเล
เกาะมาโบโรชิเป็นเกาะที่มีลักษณะพิเศษที่เมื่อน้ำทะเลลงถ้ามองจากมุมสูงตัวหาดจะมีลักษณะคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของนักท่องเที่ยวครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการแต่งชุดเงือกถ่ายรูปบนหาดทรายขาวๆนั่นเองครับ และคุณมากิเองก็ไม่พลาดที่จะสวมใส่ชุดเงือกให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นนางเงือกไปแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชวนให้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเมื่อไปเที่ยวที่นั่นกันครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้มากิจะลงไปว่ายน้ำด้วยชุดนางเงือกแล้วนะคะ ตื่นเต้นจังเลย เอ๊ะ ลงไปถูกไหมเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่า ว้าย
ขณะสถานการณ์โควิด -19 ที่นี่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสความสวยงามของทะเลอย่างไม่ขาดสายครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวญี่ปุ่นเอง และหลังจากสถานการณ์ดีขึ้น Okinawa ก็พร้อมที่จะให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยว ตามแบบฉบับเรื่องจริงต่างแดน ตะลุย Okinawa ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะ การที่มาที่เกาะอิชิกากินะคะมากิไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะได้ลองประสบการณ์นะคะ เหมือนจากฝันเป็นจริงเลยค่ะ ได้ใส่ชุดนางเงือกแบบนี้ สัปดาห์หน้านะคะ มากิจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนของ Okinawa นะคะ อย่าลืมติดตามเรื่องจริงต่างแดน Okinawa ค่ะ บ๊ายบาย
เรื่องจริงผ่านจอ